คูณห้าเลยนะ
เออ มานี่แล้ว แล้วก็ทำอย่างเงี้ยให้เห็นเราสองคนกับเธออะ ไม่ใช่ กล้องหลังปะ
ข้างหลัง
ใช่ แล้วเธอก็ทำอย่างเงี้ยที่เราทำอ่ะ
อ๋อมันต้องจุดห้าใช่เหรอ
เออ ทุกคนนี่คือหมอกที่ Art Forest นะคะ อี พี สอง จริงๆมันมีอะไรให้ดูอีกนะ แต่ว่าหมอกคือเราต้องรีบมาเพราะว่าเขาจะเปิดแค่สิบนาที มาแล้ว พี่มาก
จะล้มเอาเขามองไม่เห็นทางนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ต้องขึ้นมาอยู่ เอาเธอต้องมาอยู่มุมนี้ กำลังสวยเลย สวยจริง เฮ้ย ความสนุกมันก็อยู่แค่นี้แหละเธอ ทุกคนผู้ใหญ่จะเด็กก็ตื่นเต้นกันหมดเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนโหยหาความเป็นเด็กอ่ะ โห ทุกคนมันดีมาก โอ้ ที่รัก ที่รักกดถ่ายรูปเราได้ไหม
ได้ถ่ายรูปนะ
เกิดเผลอๆไปเลย <laughs> โพสท่าถ่ายรูปอยู่นะคะ ทุกคนดูให้ดูบรรยากาศแบบ live stream เลยนะ คือหมอกมันพอสำหรับทุกคนแบบเหลือเฟือนี่คือความมั่งคั่ง <laughs> ทุกคนไม่ต้องแย่งกันเลยอ่ะ
ใช่ นี่ Golden Time สิบนาที
Golden Time สิบนาทีทุกคนเขาให้หมด มัน very good มาก มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมาก ฮะ
มีเวลาจำกัดไปเล่นในหมอกเลย
เออ ไปไปเล่นในหมอกกัน ไปก่อนนะคะ พา พาไปลุยหมอก แต่มันก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะอ๋ออยากวิ่งในหมอกใช่ไหม
ก็นั่นแหละ เออนั่นแหละ
เด็กอ้วน
ลุยไปถึงนู่นอ่ะ
อ่ะ ไป ไปนู่นเลย นี่ อ่ะ พาทุกคนไปด้วย หุย มองไม่เห็นอะไรเลย เธอระวังหลุมนะ
เย็นเย็นไปเลย
หุย มันเย็นมาก มันสนุกมากเลยอ่ะ เธอกดถ่ายรูปเราได้ไหมอย่างเงี้ย มันเห็นไหม แต่มันเห็นเธอนะ ใช่ อยากนั่งอ่ะ ทุกคนดูดิ ฟินมาก นี่คืออยู่ในหมอก
เอารูปนะ
<laughs> ใช่ โอ้ มันเยอะมากจริงๆนะ แบบคุ้มอ่ะ ค่าเข้าคือคุ้มละ ห้าร้อยบาท คุ้มเวอร์
ห้าใบแดง
ใช่ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะทุกคน ขอถ่ายรูปก่อนทุกคนชมหมอกไปก่อนนะคะ ชมท้องฟ้าไปก่อน
หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ที่เราสูง ที่เราถ่ายจากมุมสูง
คูณห้าเอ๊ะหนึ่งสองสาม
มาเธอมาถ่ายกับเราหน่อยดิ โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย กล้องหน้า อืม สวีทมาก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เฮ้ย จุ๊บโชว์ในไลฟ์เลยเหรอ
เอา อะไรเหรอ โอเค
<laughs> โอเค
เต็มแล้วพอเต็มพอดีเลย
ดูดิ มาให้รักหาเราให้เจอ เดี๋ยวของจะหาไม่เจอก่อนอันดับแรก <laughs> ว่าก่อน ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คือที่จุดปล่อยหมอก ขึ้นไปจุดสูงสุด เที่ยวโยกโยก นี่เธอมาอยู่นี่ นี่เราให้ดูต้นตอของหมอกนะคะ ทุกคนอยู่ใน <laughs> ดงหมอก
หมอกสังเคราะห์
เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นสีขาว
อ๋อผมเปียก
ใช่ใช่
ละอองน้ำใช่แล้วก็มี
<laughs> เราก็มีเหรอ ไหน อ๋อ เปียกเลย มันเย็นมากอ่ะ มันฟินมากอ่ะ ไม่ต้องไปตามหาก้อนเมฆตามดอยใดๆ เดินง่ายด้วย สนุกอ่ะ จะลงไปเล่นอีกเปล่า
ตรงนี้แหละข้างบนก็มี
ดูดิ ทุกคนเขาเล่นกันสนุกมาก <laughs> ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สนุกกันหมด โอเค ห้านาทีแล้ว ไปก่อนนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาที่ Khao Yai Art Forest เลย เสพธรรมชาติ